Blade and Soul Heroes เกมดีที่น่าสงสารมาก เหตุที่น่าสงสารมากเพราะว่าเป็นเกมที่ เปิดชนกับ Seven Knights Rebirth เวรแท้ๆเวรแท้ๆเหตุที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเหมือนไม่รู้คิดอะไรกันขึ้นมานะครับนะแต่ผมว่าตัว Develop เองมีความมั่นใจว่า Blade and Soul ภาคนี้จะสามารถท้าชนกับ Seven Knights ได้ ซึ่งมันน่าคิดเพราะว่าผมลองเล่นทั้ง 2 เกมแบบจริงจังด้วยนะผมบอกเลยว่าดีทั้งคู่ Seven Knights เนี่ยเลิกคุยนะครับกลายเป็นเกม beta ยอดฮิตในขณะนี้เลยนะ แต่ว่าสำหรับ Blade and Soul Heroes กลับไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย เพราะว่าจริงๆใช้เขาเปิดพร้อมกันคงไม่ใช่นะครับนะมันเปิดหลังจาก Seven Knights ประมาณ 5 วัน แต่ว่า Blade and Soul กลับไม่มีคนให้ความสนใจเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันเป็นเกมแนว MMORPG ด้วยซึ่งมีกลาดเกลื่อนนะ ส่วน Seven Knights เป็นเกม turn-based และเขาทำได้ดีภาพสวยนะแล้วมีรากฐานเก่าเพราะ Seven Knights ภาคแรกก็ 9 ปีแล้วเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ Blade and Soul ระยะเวลาเท่าๆกันแต่ว่าตัว Blade and Soul ภาคแรกเนี่ยมันเป็นเกมแนวแอคชั่นปะทะแบบดุดุเดือดๆเลยการที่เขาตัดสินใจมาทำแนว Collection RPG เนี่ยเป็นลักษณะเป็นสไตล์การ์ตูนด้วย ภาพสวยๆน่ารักน่ารักเนี่ยนะมันค่อนข้างจะแตกต่างกับ Blade and Soul ภาคแรกเยอะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลย ถามก็คือผมมีปัญหากับเรื่องนี้ไหมผมไม่มีปัญหา เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าแต่ละเกมเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน ถึงแม้จะใช้นามสกุลหรือใช้ชื่อเดิมๆอะไรเงี้ยขอแค่มันไม่ขัดจากหลักการมากผมว่าโอเค ไม่งั้น Monster Hunter Mobile มันจะขายได้ยังไงถูกไหมอย่างว่ามีอยู่ภาคหลายๆภาคที่ฉีกมาเป็น Monster Hunter Mobile ล่ามอนแบบปิกาจูล่ามอนแบบโปเกมอนโกอะอย่างนั้นอะแต่ว่าก็ยังเล่นได้เห็นไหมครับ แต่ว่าที่มันมีปัญหาคนไม่ค่อยชอบ คนไม่ค่อยชอบภาพนะ แต่ผมกลับมองว่าภาพและก็เสียงเกมเนี่ยมันดู smooth มากเลยนะครับนะสนุกนะน่าประหลาดใจนะที่หลายๆคนไม่ชอบนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ค่อยจะเน้นเรื่อง pay to win ด้วย จริงๆ ใช้คำว่าไม่มี pay to win เลย ซึ่งแตกต่างกับในส่วนของ Seven Knights เยอะ Seven Knights นี่โคตรพ่อโคตรแม่ pay to win เลย ซึ่งกูไม่โอเค แต่ว่า Blade and Soul ภาคนี้ทั้งที่เป็นแนว MMORPG แต่ไม่ pay to win อ่ะเนี่ย ID หลักผมตอนเนี้ยดูดิตัวม่วงกูแม่งเพียบเลยเนี่ย ผมไม่จ่ายตังค์สักกระบาทเดียวแล้วนะครับ ไม่เสียตังค์แล้วนะฮะ อาศัยพยายามฟาร์มเยอะๆ เก็บเยอะๆ แล้วเขาให้เปิดเอาแล้วมีเทคนิคในการเปิดเยอะด้วยเกมเนี่ยคือเปิดเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเรากำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอาไอ้หมัดเมานี่ดีหรือจะเอาอินูฟาโรดีคราวนี้งบเราน้อยเปิดได้แค่10 roll การันตีอย่างเงี้ยเราก็ลองเปิด 10 roll ดูก่อนเดี๋ยวว่าเออมันออกตัวไหนนะเผื่อไม่ต้องเอาการันตีออกมาปั๊บอ่ะได้อีฟาโลนะเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของตัวการันตีเป็นบัตรเมาแทนเนี้ยมันปรับสมดุลได้นะแล้วถ้าเกิดลองเข้าไปเล่นจริงๆ เราจะรู้ว่าระบบพัฒนาตัวละครเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่นั่งเล่นเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้เราสร้างตัวละครด้วยสมดุลนะเรื่องของธาตุระบบธาตุแล้วก็เล่นง่าย ยุทธวิธีในการต่อสู้การเติบโตอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่แบบเอะอะไปมีตังโยนโคมอัดอัดบี้อัดบี้อัดบี้ ไม่ใช่ มันค่อยๆเก็บ เกมนี้จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาอยู่กับมัน ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ Blade and Soul ภาคนี้เลยนะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Blade and Soul ภาคนี้มีความพยายามจะทำให้มันมีความทันสมัย แต่ตัวเขาเองไม่ได้พยายามที่จะปฏิวัติอะไรมากมาย มันเป็นการทำให้มีความสมดุลมากกว่าระหว่างภาคเก่ากับภาคใหม่ให้มันลงตัวมากๆ ความเป็นภาคเก่าก็คือเดินหน้าลุย แต่ความเป็นทันสมัยของเกมนี้คือมันมีระบบที่ 2 ด้วยก็คือระบบ turn-based มึงได้ยินไม่ผิดหรอกใช่ Blade and Soul เป็นระบบ turn-based แล้วเสือกทำได้ดีด้วยนะประเด็นนะสอนตั้งแต่เข้ามาแว็บแรกสอนเล่นเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจับมือเราเล่นแบบละเอียด ขนาดกูอ่านภาษาอังกฤษฟังไม่ค่อยได้เลยผมยังเล่นเป็นเลยเอ้ากลายเป็นเล่นง่ายเลยเพราะเกมนี้tutorial เขาทำได้ไม่น่าเกลียดมากทำแล้วดูมันเพลินดี คืออย่างบางเกมปั๊บเนื้อเรื่องมาปั๊บเราจะยัด tutorial ใส่หน้าแล้วก่อนใช่ไหมเกมนี้ไม่ใช่เลยครับมันจะเนียนไปกับเกมเลย ซึ่งผมว่าการออกแบบตัวเนี้ยทำได้ดี ถ้าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมมองว่า Blade and Soul Heroes เป็นเรื่องนะ มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้เป็นปัญหาของกูคนเดียว นั่นก็คือตัวเกมเนื้อเรื่องเขาย้อนเวลาไปช่วงก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องหลัก 3 ปี นั่นหมายความว่าตัวเกมจะไม่มีอนาคตเกิน 3 ปีก่อนเข้าเรื่องหลักนะครับ อันนี้เป็นปัญหาเลยคือมึงจะจบแค่นี้เรารู้อยู่แล้วตัวละครมันตัวอย่างรุ่นพี่กูเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยทำกูน้ำตาลื้นเนี่ย spoil เลยนะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นภาคแรกนะรุ่นพี่ตายนะครับ ตายแล้วแล้วแม่งมันจนทำให้เรารักด้วยนะตัวเนี้ยโหตายตัวแรกๆเลยอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยมึงมาฆ่ากูแท้ๆเลยเอารุ่นพี่มาเป็นตัวประกอบหลัก ในภาคเนี้ยอยู่กับเราตลอดเลยอ่ะแล้วเรารู้อนาคตมันอยู่แล้วเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าเกมแม่งมีกึ๋นนั่นก็คือกูสร้าง loop มา กูสร้าง time traveler มา กูสร้างมิติซ้อนขึ้นมา ว่าอารมณ์ว่าถ้าเกิดภาคเนี้ยเราเล่นดีๆปั๊บมันมีทางเลือกจนสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขอนาคต Blade and Soul ภาคแรกไปเหมือนคล้ายๆกับมีมิติคู่ขนาน multiverse อย่างนั้นอ่ะ เอออย่างนั้นมันจะเจ๋ง cool มากๆเลยเลยเว้ยซึ่งกูมองว่าไม่ใช่ไม่น่ามันไม่น่าล้ำขนาดนั้นหรอกแต่ก็ไม่แน่ใครจะไปรู้ก็อวยพรขอให้เป็นอย่างนั้นนะแต่ที่แน่เลยคือเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกม การปรับกลยุทธ์การจัดปาร์ตี้ให้เหมาะกับการชนะศัตรูหรือว่าการควบคุมศัตรูด้วยมือระบบ auto หรือระบบ turn-based ทำได้ดีหมดเลย ในแง่ของการสุ่มกาชาเองก็ไม่เกลือมากนะครับ แต่เราก็พยายามสุ่มให้มันถูกตู้เท่านั้นเอง ถ้าตู้ไหน rate up เกมนี้ rate up ไม่น่าเกลียดนะกูบอกเลยไอ้เหี้ยดีเลยด้วยซ้ำไม่เหมือนมันเกมเราเปิดไปจนโอ้โหแห้งเลยแม่งไม่ได้สักตัวหลุด rate อีกหลายเกมมากมายดูในไลฟ์กูมีเห็นกันอยู่แล้วนะเอาละภาพและเสียงนะครับนะเกมนี้ที่บอกคือ NC Soft นะก็แน่นอน ชื่อเสียงก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างขนาดนั้น แต่ผมมองว่าค่ายนี้ทำภาพออกมาดูมินิมอลดีนะกลายว่าผมชอบภาคนี้มากกว่าอีกนะครับ ถ้าเกิดพูดกันแบบตรงไปตรงมา ฉะนั้นผมเรามองว่า Blade and Soul Hero ค่อนข้างจะเป็นเกมที่ดีเล่นสนุก No Pro to Win และ No Play to Win ด้วย No Pro to Win คือมึงไม่ต้องมีโปรก็ได้ไอ้เหี้ยมึงมี auto ให้เรียบร้อย แต่ auto ของมันอ่ะมันจะไม่ auto 100%นะ มันจะมีบางจังหวะให้เรากดอยู่นะ กด combo อย่างเงี้ยนะ เราไม่สามารถที่จะปล่อย auto กด combo ตัวละครตีซ้อนได้ ถ้าเราปล่อย auto ตาม map เนี่ยครับมันจะตีแค่ skill เกมเนี่ยเราจะบังคับตัวละครเป็นตี้นะก็คือมี 5 ตัวใช่ไหมมีตัวหลักก็คือตัวหัวหน้าปาร์ตี้ ตัวหัวหน้าปาร์ตี้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่วิ่งชนกับศัตรูและอีก4ตัวเป็นตัว support นะครับฉะนั้นเวลามันเปลี่ยน skin อย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยน skin จากตัวละครตัวหนึ่งใช้ skin หนึ่งตัวหนึ่ง skin หนึ่งสลับกันอย่างนี้ไปเลย แล้วก็จะมี cooldown ระหว่างที่ตัวละคร cooldown ไอตัวหัวหน้าปาร์ตี้หรือตัวที่เราใช้เล่นหลักเนี่ยตีไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับนี่เป็นระบบที่มีความสมดุลดีมากนะครับทำให้รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องพยายามมากแต่ว่าก็ไม่ได้แบบทำให้รู้สึกเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้เนี่ยฉะนั้นเวลาต่อ combo ปั๊บมันมันดี ผมเล่นในคอมนะครับใน PC เวลาต่อ combo ปั๊บก็จะมีปุ่ม 1 2 3 4 5เนี่ยตัวละครที่ 1โผล่ขึ้นมาบางครั้ง 1 2 3 เรียงกันมาเลยเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ combo จากตัวละครที่มีอีก 4 ตัวให้ support กับตัวนี้ไปต่อตัว 3 ตัว 3 ไปต่อตัว 2 ตัว 2 ไปต่อตัว 5 ได้ด้วย ซึ่งแม่งโคตรมันเลย ไปไปมาๆเนี่ยระบบการเล่นมันคล้ายๆ Black Desert นะก็คือใช้ทักษะการกด combo ต่อเนื่อง แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ซีเรียสมากอ่ะมันไม่ใช่แบบเฮ้ยมึงกดไม่ทัน combo หลุดไม่ใช่ มันไม่ได้โหดขนาดนั้น ซึ่งอันนี้ผมเลยมองว่าค่อนข้างจะเล่นได้สบายๆ แต่ก็ไม่ได้เรียบง่ายสักทีเดียวสำหรับสายที่ไม่มีเวลามากก็ปล่อย auto ไปยาวๆก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ไม่เชื่อเถอะ ถ้าตราบใดที่มันเล่นเกมนี้แล้วมันอยู่หน้าจอเนาะมึงอดกด combo ไม่ได้หรอกกูท้าแล้วกูก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะตอนแรกผมกะจะเล่นลอยๆไงปรากฏว่าไอ้ห่ามันดีเหมือนกันเลยอดไม่ไหวว่ะสนุกดีเหมือนกันนะครับเกมนี้ยังมีระบบการสร้างฐานนึกว่า Battle Realm นะ <laughs> สร้างฐานตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเกมไหนๆหลายๆเกมก็มีกันนะจริงๆมันไม่ใช่ฐานนะครับมันเป็น hub ของเราเองนะว่าไว้กดปุ่มนี้ไปตีเมืองปุ่มนี้ดูแผนที่ปุ่มไอ้ตรงนี้ตีดาบไอ้ตรงนี้ว่าเลือกตัวละครซึ่งจริงๆแล้วพวกนี้มีอยู่ในหน้าเมนูตัวละครอยู่แล้ว อันนี้แค่เป็น hub ให้เราดูเฉยๆสนุกๆวิ่งเล่นนะครับโดยสรุปเกมนี้ถ้าผมให้ Seven Knights เนี่ย9เต็ม10นะผมลบไป1คะแนนเพราะว่ามัน pay to win หนักมาก Blade and Soul Rebirth เกมนี้ผมให้9เต็ม10เหมือนกันนะครับตบมืออีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ยจะบ้าหรือเปล่าวะ เกมแม่งไม่มีคนเล่นเลยมึงให้9เต็ม10อันนี้ผมให้9เต็ม10เพราะว่าเกมนี้เกมเดียวครบเครื่องที่ผมไม่ชอบเล่นเกม RPG หรือว่าเกม MMO เกมเปิดโลกกว้างอย่าง Genshin Honkai Star Rail พวกนี้เพราะว่าผมรำคาญ quest รองที่มันเยอะเหี้ยยัดเยียดเยอะมินิเกมหาเหวนี่เกมที่เป็นเกมหลักที่ผมเล่น day one ตอนนี้กูหยุดเล่นแล้วนะเพราะกูเล่นมินิเกมไม่ไหวมันเหนื่อยอ่ะเอ้ามินิเกมพี่ไม่ต้องเล่นก็ได้ไม่เล่นมันก็เป็นตัวไอ้ ตัวเตือนแดงๆกูรำคาญตาไม่เล่นแม่งเลยการถอนนะไม่ไหวอะแต่ไอ้เกมเนี่ยมันมาช่วงเวลาที่ผมเบื่อที่เกะพอดีฉะนั้นก็เรียกว่าตอบโจทย์นะครับ ผมขอหัก1คะแนนนะครับ ตรงที่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่สามารถจะต่อยอดจาก 3 ปีนี้ไปได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าเกิดตัว develop หรือว่าตัวเนื้อเรื่องหลักในช่วงท้ายหรือ end game นะเขาวางแบบพลิกฟ้าพลิกดินเลยก็คือเราเล่นเกมนี้ตั้งรากตั้งฐาน แต่อนาคตจะไม่เหมือนเดิม และเขาอาจจะมีแนวสร้าง Blade and Soul ภาค1รีเมคใหม่โดยอ้างอิงจาก Blade and Soul Heroes หรือเปล่า อันนี้ถือว่าน่าติดตามแต่งั้นแล้วแต่นี่คือการมโนของผมคนเดียว เอาเป็นว่ามันเล่นกันได้ อันนี้ ID ผมนะครับ ถ้าเกิดสมมติมีคน add ผมมาเกิน 10 คนนะ เดี๋ยวผมจะตั้งกิลด์นะครับแต่จะไม่ถึงกูเล่นถึงกูเงียบๆอย่างเงี้ยแหละ แต่สามารถเข้ามาแจมกันได้ ผมอยู่เอเชีย 2 นะครับ ขอบคุณท่านมากที่ติดตามครับ ผมประมุขพรรคมาร รักในหลวง ชอบอกชอบใจเลยกดติดตามทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะครับ ขอบคุณมากจ้า บ๊ายบาย